ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศในห้องพิจารณาคดีที่ ห้า อับโอนไปด้วยความตึงเครียด แสงแดดยามสายลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ส่องกระทบบัลลังก์อันสง่างาม วันนี้เป็นวันนัดสืบพยานในคดีที่บริษัทแสงสุรีจำกัด ฟ้องนางสาวอรุณีข้อหาผิดสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ เลขาคดีเตรียมเอกสารให้ท่านผู้พิพากษา พลางกวาดสายตามองไปรอบห้อง สองฝ่ายทนายความต่างนั่งประจำที่ พร้อมเผชิญหน้ากัน ทนายสมศักดิ์ในชุดสูทสีกรมท่าที่ดูภูมิฐาน นั่งอยู่เคียงข้างลูกความคือนางสาวอรุณี ผู้หญิงวัยกลางคนที่มีสีหน้ากังวล เขาเหลือบมองทนายโจทก์หนุ่มที่กำลังจัดเตรียมเอกสาร ทนายสมศักดิ์กระแอมไอเบาๆก่อนจะปรับท่านั่งให้พร้อม เรียนท่านผู้พิพากษา ทนายโจทก์เริ่มต้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คดีนี้โจทก์ฟ้องจำเลยฐานผิดสัญญาเช่าซื้อ ขอให้บังคับจำเลยคืนรถยนต์และชดใช้ค่าเสียหายครับ ท่านผู้พิพากษาพยักหน้า ก่อนหันไปทางทนายสมศักดิ์ จำเลยพร้อมไหมครับ พร้อมครับท่าน ทนายสมศักดิ์ตอบรับ พยานโจทก์ปากแรกคือนายมานะ ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายของบริษัทแสงสุรีจำกัด เขาเล่าถึงรายละเอียดสัญญาเช่าซื้อที่จำเลยผิดนัดชำระมานานหลายปี และยังคงครอบครองรถยนต์ไว้ พยานครับ ทนายสมศักดิ์เริ่มซักค้านด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่แฝงด้วยความเฉียบคม สัญญาเช่าซื้อ พยานบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ นายมานะตอบ และโจทก์ฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ทนายสมศักดิ์เงียบไปครู่หนึ่ง พลางจดบันทึกบางอย่างลงในสมุด ก่อนจะหันไปทางท่านผู้พิพากษา เรียนท่านผู้พิพากษาครับ จากที่พยานโจทก์เบิกความ โจทก์ฟ้องคดีนี้เมื่อพ้นกำหนด สิบ ปีนับแต่วันที่ผิดสัญญา ข้อหาเรียกทรัพย์คืน หรือเรียกค่าเสียหายตามสัญญาเช่าซื้อนี้ มีอายุความ สิบ ปี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ ดังนั้น คดีนี้จึงขาดอายุความครับ ทนายโจทก์รีบลุกขึ้นแย้ง ขอค้านครับท่าน คดีนี้เป็นการเรียกทรัพย์คืน ซึ่งเป็นสิทธิของเจ้าของกรรมสิทธิ์ ไม่มีอายุความครับ ขอประทานโทษครับท่าน ทนายสมศักดิ์โต้แย้งอย่างใจเย็น การเรียกทรัพย์คืนอันเนื่องมาจากสัญญาเช่าซื้อที่บอกเลิกสัญญาแล้ว ย่อมถือเป็นสิทธิเรียกร้องที่เกิดจากสัญญา ซึ่งมีอายุความ สิบ ปีเช่นกัน ไม่ใช่การติดตามเอาทรัพย์สินที่ถูกละเมิดโดยทั่วไป หากโจทก์ต้องการให้ถือว่าเป็นเรื่องละเมิด โจทก์ต้องบรรยายฟ้องให้ชัดแจ้งครับ บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง ท่านผู้พิพากษาพลิกดูเอกสารในสำนวนอย่างพิจารณา สองเดือนผ่านไป วันนัดฟังคำพิพากษามาถึงอีกครั้ง นางสาวอรุณีมาพร้อมกับทนายสมศักดิ์ด้วยใจที่เต้นระรัว ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า เสียงท่านผู้พิพากษาดังกังวานไปทั่วห้อง คดีนี้โจทก์ฟ้องเรียกให้จำเลยคืนทรัพย์และชำระค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการผิดสัญญาเช่าซื้อ สิทธิเรียกร้องดังกล่าว มีอายุความ สิบ ปี นับแต่วันที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้ เมื่อโจทก์ฟ้องคดีนี้ภายหลังจากระยะเวลา สิบ ปี คดีโจทก์จึงขาดอายุความฟ้องร้อง นางสาวอรุณีน้ำตาคลอด้วยความโล่งใจ ทนายสมศักดิ์พยักหน้ารับคำพิพากษาด้วยรอยยิ้ม ด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้ศาลจึงพิพากษายกฟ้องโจทก์ บทเรียนสำคัญที่ได้จากคดีนี้คือ กฎหมายและอายุความมีความสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการยุติธรรม การศึกษากฎหมายให้รอบคอบ และการใช้สติปัญญาในการต่อสู้คดี สามารถเปลี่ยนสถานการณ์จากแพ้ให้เป็นชนะได้ในที่สุด ความไม่รู้กฎหมายไม่ใช่ข้ออ้าง และการไม่เพิกเฉยต่อสิทธิของตนเอง ย่อมเป็นหนทางสู่ความยุติธรรม